สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นั้นอยู่ในแนวข้อสอบครูผู้ช่วยครับ สำหรับในข้อที่1นะครับวันนี้นั้นผมขออนุญาตนำเอาข้อสอบนะครับที่เป็นตัวเนื้อหาที่คิดว่าจะออกข้อสอบมาให้คุณครูได้เห็นกันครับ โดยข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนคี่นะครับ5จำนวนเรียงชิดติดกันมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ29ครับ2เท่าของจำนวนที่น้อยนะครับมากกว่าจำนวนที่มากที่สุดอยู่เท่าใด อันดับแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ผมอยากจะให้วิธีการคิดที่เป็นแนวลัดๆนะครับให้คุณครูเห็นก็คือว่าประเด็นแรก step แรกนั้นที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจก็คือโจทย์นั้นนะครับเขามีการกำหนดให้เรานั้นมีจำนวนคี่5จำนวนแปลว่าแสดงว่านะครับถ้าผมจะขีดเส้นใต้ให้เราจะหาจำนวนคี่ที่เป็นจำนวนคี่5จำนวนนะครับเราก็จะขีดไว้แบบนี้ครับจำนวนที่1 2ตัวที่3ตัวที่4แล้วก็ตัวที่5ทีนี้ไฮไลท์ของเราสำคัญนะครับที่อยากจะให้คุณครูทำเครื่องหมายดอกจันสวยๆไว้ นั่นก็คือตรงนี้นะครับทำเครื่องหมายดอกจันสวยๆไว้แบบนี้นี่เป็นเครื่องหมายดอกแล้วก็เครื่องหมายจันครับคุณครูครับ นั่นก็คือค่าเฉลี่ยครับตรงนี้ มีค่าเท่ากับ29คุณครูครับถ้าเป็นลักษณะของตัวเลขที่เรียงกันนะครับแล้วนำมาเขียนแล้วหาค่าเฉลี่ยแบบนี้แปลว่าค่าเฉลี่ยที่เราได้นั้นจะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงกลางหรือตำแหน่งกึ่งกลางพอดีพูดง่ายก็คือตำแหน่งนี้ครับ ก็จะออกมาเป็นแสดงว่าจุดนี้ครับตรงนี้จะต้องกลายเป็นเลข29แบบนี้เลยนะครับนี่คือเทคนิคหรือวิธีการขั้นตอนที่คุณครูจะต้องทราบนะเป็นเทคนิคนะครับจากนั้นเนื่องจากโจทย์นั้นบอกว่าเป็นจำนวนคี่ครับดังนั้นเลขถัดไปจาก29ทางขวามือก็คือ31แล้วก็33แน่นอนถูกต้องไหมครับส่วนเลขที่อยู่ถัดไปนะครับทางด้านซ้ายก็คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับของ29นั่นก็คือเลข27ถัดไปอีก1ตัวก็คือเลข25นั่นเอง โอเคไหมครับจากนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ2เท่าของจำนวนที่น้อยที่สุด ดังนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดของเราตอนนี้ก็คือ25คุณครูเอา2ไปคูณครับ2เท่าของ25แปลว่าคุณครูก็จะได้เลขออกมาเป็นเลข50นั่นเองคุณครูเก็บไว้นะครับเขาถามว่าจำนวน2เท่านี้นะครับที่น้อยที่สุดตรงนี้ จะมากกว่าจำนวนที่มากที่สุดอยู่เท่าไหร่มากที่สุดของเราในที่นี้ก็คือ33ถูกต้องไหมครับดังนั้นตัวเลขหรือที่เป็นคำตอบของเราก็คือจะได้ว่าเอา50ตั้งแล้วลบกับ33คำตอบจะมีค่าเท่ากับ17ซึ่งจะอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ถัดไปนะครับเป็นโจทย์แนวที่ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับเป็นเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของคนหรืออะไรลักษณะเป็นลักษณะของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเอง วิธีการนะครับพิจารณาข้อนี้เขาเริ่มจากการที่เขาบอกว่าถ้าใน A แล้วก็ใน B นั้นนะครับมีการช่วยกันทำงานอย่างหนึ่งเสร็จในเวลา 2 วัน ถ้าใน B C นะครับช่วยกันทำงานนั้นจะเสร็จในเวลา 5 วัน แล้วก็ถ้า A กับ C นั้นช่วยกันทำงานนั้นจะเสร็จในเวลา 10 วันถามว่าถ้าเอา A B C มาช่วยกันทำงานนั้นจะเสร็จในเวลากี่วันงั้นข้อนี้สเต็ปนะครับวิธีการคิดนั้นสิ่งที่คุณครูทุกท่านจะต้องมุ่งโฟกัสไปก็คือบริเวณนี้ครับโจทย์นั้นถามว่าจะช่วยงานกันเสร็จในเวลากี่วันนั่นแปลว่าหน่วยที่เราจะใช้ในการเทียบนั้นก็คือหน่วยวันนั่นเองเพราะฉะนั้นเจอโจทย์ลักษณะของการเทียบในลักษณะนี้นะครับเราจะต้องมีการเทียบกับ1วันเสมอเพราะฉะนั้นผมเขียนไว้ตรงนี้ก่อนว่าเราจะต้องมีการเทียบกับ1วัน ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สิ่งที่เราจะหาคำตอบได้เราจะต้องมีการเทียบกับ1ประเด็นแรกนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าเราเอา A กับ B นะครับมารวมกัน อันนี้ในเวลา1วันนะครับถ้าเราจะเทียบจาก1วัน A กับ B เสร็จในเวลา2วันแปลว่าถ้า1วัน A กับ B ก็จะได้งานเท่ากับ1/2ทันไหมครับจากนั้นบริเวณนี้ครับ B C ที่ช่วยกันทำงานเสร็จในเวลา5วันแปลว่าใน1วัน B กับ C ที่ช่วยกันทำงานนั้นก็จะได้งานแค่1ใน5จากนั้นครับตัวนี้ตัวสุดท้ายก็คือ AC นะครับถ้าช่วยกันทำงานเสร็จในเวลา10วันแปลว่าเอา A มาบวก C นั้นจะมีค่าเท่ากับ1/10ถ้าคิดเทียบกับ1วันนะครับจากนั้นโจทย์บอกว่าต้องการเอา A B C มาช่วยกันทำงาน แปลว่าสิ่งที่เรามีตัวนี้ในหน้าตักกระดานของเราเนี่ยจะพบว่ามี A อยู่2ที่หรือ2ตัวนะครับ B ก็มีอยู่2ที่หรือ2ตัว C ก็จะมีอยู่2ตำแหน่งนี้ดังนั้นถ้าเราอยากได้ A B C ที่ช่วยกันทำงานแปลว่าเราก็ต้องเอาทั้ง3ตัวนี้นะครับมาทำการรวมกัน ทีนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าเราเอามารวมกัน A จะมีอยู่2ตำแหน่ง C ก็จะมีอยู่2ตำแหน่ง B ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับที่ได้ก็คือถ้าเราเอาสมการทั้งหมดนี้มารวมกันก็จะกลายเป็น 2a บวก 2b นะครับแล้วก็บวก 2c นั่นเองเดี๋ยวเติม2นิดนึงแบบนี้นะครับจากนั้นฝั่งขวามือก็จะกลายเป็น12บวกกับ1ส่วน5ทำการรวมกับ1ส่วน10แบบนี้นั่นเอง จะเห็นว่าตัวแปรนะครับแล้วก็ตัวเลขตัวนี้มีเลข2เป็นตัวคูณร่วมอยู่ถ้าเราดึง2ออกจากนอกวงเล็บนะครับแล้วให้ตัวข้างในมีประกอบไปด้วย a บวก b บวก c ก็จะออกมาเป็นสเต็ปแบบนี้ฝั่งขวามือครับพยายามรวมตัวเลขที่เป็นตัวข้างล่างนะครับให้กลายเป็นตัวเลขตัวเดียวกันหรือทำให้ตัวส่วนข้างล่างนะครับเป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นใช้วิธีการหาคอรนอหรือหาตัวมาคูณครับซึ่งพบว่า เลข2นั้นนะครับจะทำให้กลายเป็นเลข10ตัวสุดท้าย ก็ต้องคูณ5เข้าไป เหตุผลที่คูณ5ตัวนี้เพราะว่าต้องการทำให้ตัวส่วนเป็นเลข10เพื่อจะได้บวกลบกันได้นะครับจากนั้น5ตัวนี้ก็ต้องถูกคูณด้วย2ครับแล้วก็ตำแหน่งข้างบนที่เป็นอัตราส่วนเดียวกันต้องถูกคูณด้วยตัวเลขเดียวกัน ดังนั้นค่าที่ออกมาตัวนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วนด้วย10นั่นเองดังนั้นครับสรุปคำตอบตัวนี้ถ้าตัวแรกคูณ5ก็จะกลายเป็น5ส่วนด้วย10รวมกับตัวที่2นี้ถ้าคูณ2ก็จะกลายเป็น2ส่วน10แล้วก็1ส่วน10ตัวข้างหลังยังเหมือนเดิมครับออกมาจะพบว่าตัวนี้ถ้าเรารวมกันนะครับฝั่งซ้ายยังเป็น2คูณอยู่กับ a บวก b บวก c อยู่นะครับยังไม่ได้ทำอะไร ฝั่งขวามือครับทำการเอาตัวเศษด้านบนนะครับมารวมกันแล้วยังคงตัวข้างล่างที่เป็นตัวส่วน10แต่จะเป็นลักษณะคงไว้แค่ตัวเดียวนะครับมองเป็น10ลักษณะนี้ข้างบนนะครับ5บวก2บวก1ก็จะกลายเป็น8แบบนี้ครับ จากนั้นวิธีการก็คือเราต้องการค่าของ a b c ใช่ไหมครับจากบริเวณนี้ดังนั้นถ้าเราต้องการอีนาง a b c 2ที่อยู่ด้านหน้านี้ก็อย่าสอเสือสระเอือกอไก่เลยครับคุณครูเอามาไว้บริเวณด้านล่างนะครับจากที่คูณอยู่ครับศิษย์สำนักโบตึงกลายเป็นศิษย์สำนักเส้าหลินครับคูณไฟเอาเฟลเฟลไฟลงมาดังนั้นถ้าเราคูณไฟลงมา ฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็น a บวก b แล้วก็บวกกับ c เมื่อ2นะครับทำการย้ายสมณครัวคูณไฟลงมาก็จะกลายเป็นมาเจอกับ10ก็จะได้เป็น8ส่วนด้วย20แบบนี้นั่นเอง นี่นะครับคือการทำงานใน1วันทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเสร็จในกี่วัน แปลว่าถ้าเราอยากรู้ว่าจะเสร็จในเวลากี่วันคุณครูก็เอา8ส่วน20ตรงนี้นะครับมาจับพลิกดูนะครับพลิกนะฮะระวังเผ็ดนิดนึง <laughs> ตัวนี้ก็จะกลายเป็น20ส่วน8แบบนี้ครับใช้แม่2ในการหารครับ2 1เป็น2 2 10เป็น20 2 4เอา2หารอีกครับถ้าตัดทอนไปจะได้ว่าตัวนี้ก็คือ5ส่วน2 5ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งของ5ใช่ไหมครับดังนั้นครึ่งหนึ่งของ5ก็คือ 2.5 นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงอยู่ในช้อยข้อกอไก่นั่นเองโอเคนะจ๊ะ ต่อมาครับเรามาดูในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ x นั้นเป็นจำนวนจริงบวกครับแล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งครับมีความกว้างเท่ากับ x หน่วยส่วนความยาวนั้นยาวเป็น x บวก6ครับถามว่าถ้าโจทย์กำหนดเพิ่มเติมก็คือถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนนี้นะฮะมีพื้นที่ก็คือ91ตารางหน่วยครับ ถามว่าความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนี้จะมีค่าเท่าใดแปลว่าอันดับแรกนั้นเราจะต้องมีการวาดภาพกันก่อนนะครับออกมาเห็นเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งออกมายาวๆแบบนี้นะครับ โอเคครับเรียบร้อยจากนั้นเราลองใส่รายละเอียดนะครับซึ่งจะพบว่าความกว้างหรือด้านกว้างนั้นคือ ตัว x นะครับดังนั้นผมเขียน x ไว้บริเวณด้านกว้างทั้งสองทางแบบนี้ ส่วนด้านยาวคือ x บวก6ครับเขียนไว้บริเวณด้านบนแบบนี้ แล้วก็ x เขียนไว้บริเวณนี้ครับอีกหนึ่งที่ แปลง่ายๆเอาให้เข้าใจตรงกันง่ายๆก็คือตอนนี้เราจะเห็นว่าความกว้างกับความยาวตรงนี้นะครับมีระยะห่างกันที่เลข6นะครับหมายถึงว่ามันมีความยาวต่างกันอยู่6นั่นเองทีนี้โจทย์เขาก็มากำหนดว่ารูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับมีพื้นที่91ดังนั้นเราก็ต้องเอาสูตรของการหาพื้นที่นะครับมาเขียนก็คือพื้นที่ก็จะมีค่าเท่ากับเอากว้างคูณ ยาว ซึ่งโจทย์บอกพื้นที่มาแล้วคือ91คุณครูใส่ด้านนี้เป็น91ไว้รอเลยนะครับจากนั้นคุณครูก็ลองมาคิดที่ต่างดูซิว่าเอ๊ะเลขอะไรนะที่คูณกันแล้วนะครับมีลักษณะของการคูณกันแล้วทำให้ มันมีค่าเท่ากับ91นะครับโดยที่คุณครูไม่จำเป็นจะต้องมาเขียนตัวแปร x คูณกันอะไรให้สิ้นเปลืองหรือเสียศักดิ์ศรีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูคิดเร็วๆหน่อยนะฮะตรงนี้คุณครูก็จะได้ว่าเลข7กับเลข13นั้นมีระยะห่างกันอยู่ที่6ครับแล้วถ้าเอา7กับ13มาคูณกันก็จะกลายเป็น91พอดีนั่นเองแปลว่าอะไรครับแปลว่า x คือเลข7ส่วน13ก็คือ x บวก6เป็นลักษณะของการแทนความกว้างความยาวออกมาในลักษณะนี้นะครับดังนั้นถ้าเรารู้ตัวเลขนะครับเราก็จะใส่ตัวเลขลงไปเลยนั้นตัวนี้จะถูกแทนด้วยเลข13 x ตัวนี้จะถูกแทนด้วยเลข7ตรงนี้ถูกแทนด้วย13ใช่ไหมครับแล้วก็ x ตัวนี้มีถูกแทนด้วยเลข7ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือการเอาความยาวรอบรูปครับ7นะครับรวมกับ13รวมกับ7รวมกับ13รวมกันโดยการจับคู่แบบนี้ก็ได้ครับเอา7รวมกับ13ก่อนได้20แล้วก็เอา7กับ13ตัวนี้รวมกันเป็น20 20รวมกันก็จะกลายเป็น40งั้นคำตอบข้อนี้อยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ประเด็นต่อมาครับเขาถามว่าถ้า1นั้นนี่ครับมีค่ามากกว่า5แล้ว5นั้นมีค่ามากกว่า3ถามว่าข้อใดต่อไปนี้นั้นมีค่ามากที่สุดนะครับประเด็นที่อยากจะให้คุณครูพิจารณาก็คือข้อนี้นั้นเราจะยึดตัวเลขในลักษณะที่เราเข้าใจตรงกันแบบตัวที่เป็นปกติเนี่ยไม่ได้เนื่องจากอะไรครับข้อนี้ถ้าเขามีการกำหนดเครื่องหมายหรือคำว่าถ้ามาให้แล้วนั่นหมายความว่าตัวที่อยู่หลังถ้าครับนั่นก็คือบริเวณนี้ นะครับ ไปจนถึงตรงนี้ครับจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริงแปลว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับเขาว่ามีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองนะครับทีนี้มาลองพิจารณาและสังเกตนิดนึงว่าสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามอะไรครับเขาถามว่าเมื่อกำหนดให้แบบนี้แล้วค่าใดต่อไปนี้มีค่ามากที่สุด มากที่สุดแปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าถ้าเราเทียบจากโจทย์นะครับแล้วก็ตัวเลือกที่เรามีเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลือกของเราเนี่ยเป็นลักษณะเศษส่วนหมดเลย ดังนั้นวิธีการที่เราอยากจะได้ค่ามากที่สุดในเศษส่วนแปลว่าเราจะต้องทำไงครับก็คือเราจะต้องมองไปที่ตัวหารนั้นตัวหารต้องทำไงครับถึงจะได้ค่ามากตัวหารต้องน้อยๆ เพราะฉะนั้นจากประโยคที่เราเห็นนะครับ1มากกว่า5นะครับ แปลว่าตอนนี้1นำโด่งใช่ไหมครับ1มากกว่า5แปลว่า5อยู่อันดับ2นะครับตอนนี้และ5นั้นก็ยังไปมากกว่า3แปลว่า3ในที่นี้นะฮะแปลว่า3นี่แหละมีค่าน้อยที่สุด นะ3น้อยที่สุดในบรรดาที่เราเขียนลงไปในตรงนี้นะฮะ ดังนั้นเราจะพบว่าถ้า3น้อยที่สุดนะครับ เราก็จะเอา3ไปเป็นตัวหารนั่นเองถึงจะได้ค่ามากที่สุดเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ชัดๆเลยนะฮะอยู่ในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาครับเราไปดูตีโจทย์ในที่เป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของสมการนะครับก็จะเห็นในลักษณะนี้นะครับออกข้อสอบอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งกพ.หรือตัวสวทเองนะครับรวมถึงอปทก็อยากจะให้พิจารณาไปพร้อมๆกันข้อนี้จะสังเกตเห็นว่าวิธีการที่เขาวางโจทย์ไว้ให้เราพิจารณานั้นนะครับจะเห็นว่าเป็นตัวเลขแล้วก็มีตัวแปรที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันเช่นคุณครูเห็น 4b ไหมครับ 4b ตัวนี้ถ้าเราลองไขว้ b ขึ้นไปคูณกับ 4 ก็จะกลายเป็น 4b เห็นไหมครับจากนั้นตรงนี้เรามี 3a แต่มีเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับเขานิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวมาจากไหนเราค่อยพิจารณากันต่อแต่ 3a ครับครูเห็นไหมครับว่าถ้าเราคูณไฟ3ไปตรงนี้มันจะกลายเป็น 3a โดยปริยายเลยดังนั้นเราก็เลยเอาตัว ที่เป็นลักษณะของโจทย์มาเขียนทับอีกทีหนึ่งนะครับจะได้เป็น a หารด้วย b มีค่าเท่ากับ4ส่วนด้วย3ข้อนี้นะครับมีเทคนิคในการพิจารณาอยู่2เทคนิค step แรกนะครับขอมองเป็นเทคนิคแรกก็แล้วกัน step ที่1ครับก็ให้ a นั้นเท่ากับ4ไปเลยนะครับแล้วก็ให้ b นั้นเท่ากับ3ไปเลยเนื่องจากว่าเหมือนมองแล้วจับคู่กันแบบนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าแทนค่าลงไปใน b 4b นะครับลบกับ 3a แล้วก็บวกกับ6ตรงนี้ถ้าเราลองแทนค่าดูนะครับ 4โทษทีครับตรงนี้4แทนลงไปตรงนี้ส่วน b ที่เท่ากับ3แทนลงไปก็จะกลายเป็น12ลบ12นั่นเอง นะแล้วก็บวกกับ6นั้นคำตอบข้อนี้นะครับจึงมีค่าเท่ากับ0บวก6ซึ่งมีค่าเท่ากับ6นั่นเองก็จะไปตอบในช้อยข้อขอควายแต่วิธีการพิจารณาแบบศิษย์สำนักเส้าหลินที่คุณครูนะครับที่ผมได้เกริ่นไปนะครับตรงนี้มันมาจากการคูณไฟอัลฟาเลฟไฟครับโดยการไฟเลข3ไปหาตัว a ก็จะกลายเป็น 3a แล้วไฟ b ไปตรงนี้ครับคุณครูก็จะได้ว่าตัวนี้จะออกมาเป็นเท่ากับ 4b โอเคนะครับจากนั้นถ้าเราจะพิจารณาเราจะเห็นว่า a เนี่ย 3a เนี่ยหน้า3เนี่ยเป็นลบดังนั้นแปลว่ามันก็จะเกิดจากการที่เราย้าย 3a ไปไว้ทางด้านขวามือนะครับตรงนี้เมื่อย้ายข้างแบบนี้ก็จะได้เป็นลบ 3a แบบนี้นั่นเองจ้าโอเคนะครับจากนั้นโจทย์ของเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่นี้โจทย์ต้องการให้มีบวก6ด้วยดังนั้นตามหลักของสมการแล้วถ้าเราบวก6ฝั่งใดเราก็จะต้องมีการบวก6อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยว่าสิ่งที่เราคำนวณได้หรือหาคำตอบออกมานั้นตรงประเด็นพอดีดังนั้นประเด็นคำตอบก็คืออยู่ตรงนี้ครับก็คืออยู่ตัวเลขที่อยู่ในช้อยข้อขอควายก็คือเลข6นั่นเอง โอเคนะ ในข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าเลขนั้นเรียงกันจาก 7 ไปจนถึง 100 ครับ ผลบวกของเลขคู่นะครับจะมีมากกว่าเลขคี่ทั้งหมด ตามข้อใด ข้อนี้จริงๆวิธีการมองนั้นไม่ได้ยากอะไรนะครับงั้นข้อนี้ก่อนที่เราจะมองไปที่ 7 ถึง 100 นั้นอยากจะพาคุณครูมองตั้งแต่เลข 1 ครับ 2 3 4 5 6 ก่อนที่จะกลายเป็นเลขตัวนี้ครับก็คือ 7 8 9 ไปเรื่อยๆจนถึงเลขอะไรครับ 100 อันดับแรกจากสิ่งที่คุณครูเข้าใจนะครับคุณครูจะพบว่าถ้าเราลองจับคู่เนื่องจากข้อนี้มันเป็นการพิจารณาว่ามีเลขคู่กับเลขคี่ แปลว่าถ้าเรามีเลข1ถึง100เนี่ยนะครับถ้าเราเอามาจับคู่หรือเข้าคู่กันหรือพิจารณาว่าอันไหนมีมากกว่ากันเนี่ยจะพบว่าเลขคู่ก็จะมีอยู่50ตัว เลขคี่ก็จะมีอยู่50ตัว ถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้าเราเอามาเข้าคู่กันก็แปลว่าเลขคู่ที่มากกว่าก็จะไปลบกับเลขคี่ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนั้นแต่ละคู่ที่ลบกันเนี่ยจะทำให้เลขคู่มีค่ามากกว่าเลขคี่อยู่1เสมอแต่นั้นถ้ามันมี50คู่เราก็จะตอบ50แต่ข้อนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้สตาร์ทที่เลข1ถูกต้องไหมครับแต่เรามาสตาร์ทที่เลข7ดังนั้นวิธีการพิจารณาก็คือแทนที่เราจะเอาทั้งหมดนะครับตรงนี้คือ50คู่ หรือ50ผลต่างที่เป็น50นะ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เราจะพบว่าคำตอบของเรานั้นจะต้องถูกหักออกไปที่3คู่ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าจาก7ถึง100เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดแค่47คู่แค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าเราพิจารณาที่ผลบวกนะครับผลบวกของเลขคู่นะครับเมื่อเรามารวมกันแล้วเอาไปลบกับผลบวกของเลขคี่ก็อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ว่าตัวที่เป็นเลขคู่นั้นนะครับแต่ละคู่จะมากกว่าเลขคี่อยู่1เสมอดังนั้นถ้าเรารวมกันได้47คู่ก็แปลว่าผลบวกของเลขคู่นั้นจะต้องมากกว่าเลขคี่แน่ๆที่47นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับประเด็นที่เราพิจารณาก็จะอยู่บริเวณฝั่งนี้เมื่อพิจารณาแล้วคำตอบของเราก็จะได้ออกมาเป็นขอไข่ที่ตอบ47นั่นเองโอเคนะครับ ถัดมาครับครูครับมาประลองสมองด้วยการพิจารณาในลักษณะนี้กันบ้างนะครับว่าจะเป็นแบบไหนข้อนี้นั้นเขาบอกว่าโจทย์ก็คือ 111,111 ครับมีการบวกกับตัว b ไป1ที่ แล้วถ้าเอาไปหารด้วย8นั้นจะลงตัวถามว่า b ตัวนี้นะครับจะต้องตรงกับข้อใด สเต็ปแรกสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์นั่นก็คือ การที่เขาถามแบบนี้นะครับแปลว่าวิธีการคิดอย่างแบบลึกซึ้งง่ายๆเลยก็คือคุณครูก็ลองแทน b ด้วยเลข5รวมเข้าไปซิ เอา3แทนลงไปซิแล้วมันทำให้ b ที่รวมเข้าไปตัวนี้นะครับเมื่อรวมแล้วนั้นมันจะทำให้หารด้วย8ลงตัวได้หรือเปล่าดังนั้นข้อนี้ถ้าเราจะลองเลือกแทนในช้อยต่างๆมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เสียเวลาแต่ก็น่าจะเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้อง ที่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการมองถ้าเราลองพิจารณาข้อ1ถึง4หรือข้อกขคงจะพบว่าข้อที่มีหน้าตาอันเซ็กซี่นะฮะและวิธีการที่เราอยากจะลองทดสอบว่าตัวไหนได้เนี่ยวิธีการก็คือแบบนี้ครับลองอาจจะท่องสูตรคูณแม่8ดูก่อนเนื่องจากว่าการที่หารด้วย8ลงตัวแปลว่าตัวเลขข้างหลังที่เป็นตัวบ่งบอกว่า8นะครับหารด้วยตัวนี้แล้วจะทำให้ค่า b เป็นเลขอะไรได้ นั้นก็จะออกมาเป็นในลักษณะนี้ครับนั่นก็คือลองท่องสูตรคูณแม่8นะครับ8 1เป็น8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72สังเกตนะครับว่าตัวเลขนั้นจะมีลักษณะ นะครับลงท้ายด้วย8ลงท้ายด้วย6ลงท้ายด้วย4ลงท้ายด้วย2ลงท้ายด้วย0ก็เป็นได้ ดังนั้นตัวนี้สังเกตว่า1มันอยู่ปลายตัวนี้อยู่แล้วรอนะฮะดังนั้นตัวเลขที่เป็นไปได้ตอนนี้นะครับที่ลงท้ายจะมีแค่8 6 4 2 1ตัวทีครับ8 6 4 2 0ดังนั้นถ้า5แทนลงไปตำแหน่งนี้ ก็จะมีตัวท้ายออกมาเป็น6ก็เหมือนกับน่าจะพอได้อยู่ นะครับ3ถ้าแทนลงไปในนี้ก็จะ ตัวสุดท้ายก็จะกลายเป็นเลข4 4ก็ยังได้อยู่ เอา2ไปแทนนะครับจะลงท้ายด้วย3ตัวนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับเนื่องจากว่าตัวที่ลงท้ายด้วย3นั้นไม่มีนะครับในการที่8หารได้1ครับเอา1ไปแทนที่ในช้อยนะครับ b แล้วรวมกัน ก็จะออกมาเป็นเลข2ก็ยังเป็นไปได้อยู่แสดงว่าหลักการที่เราทำเมื่อสักครู่นั้นถ้าเราจะตัดช้อยเราจะตัดช้อยได้แค่ข้อคอควายนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับคุณครูครับ <laughs> งั้นวิธีการนะฮะหาคำตอบข้อนี้ก็ลองแทนช้อยดูสมมติว่าเราเลือกไปที่ข้ององูก็แล้วกัน การเลือกข้องูจะทำให้เราเอา1นะครับไปรวมกับ 1,000 111,000 ตรงนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็น 12ตรงท้ายด้วยเลข12นะครับตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเอา8ไปหารดูนะครับข้อนี้ก็ลองตั้งหารด้วย8แบบนี้เลยแปลว่าเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บแปลว่าลบกันแล้วได้ ตัวเศษก็คือ0ครับแปลว่าหารลงตัวนั่นเอง หารเมื่อหารลงตัวก็จะได้ว่าอ๋อคำตอบของข้อนี้จึงอยู่ในช้อยข้ององูนั่นเองโอเคนะครับ ครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะยังไงฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ให้การสนับสนุนคณิตสกิจต่อมมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาติดตามใน EP ต่อไปโอเคนะครับสวัสดีครับ